สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับพี่แอนจะมารีวิวหม้อทอดกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นเมนูไก่นิวออลีนนะครับ ก็คือเป็นไก่นิวออลีนแช่แข็งเนี่ยของ CP นะครับ แล้วเราก็เอามาใส่ในหม้อทอดเนี่ย เราจะมาดูกันนะครับว่าหน้าตาหลังจากที่ออกมาจากหม้อทอดแล้วเนี่ย หน้าตาจะน่ากินหรือว่าหน้าตาจะแบบ น่าอร่อยขนาดไหนนะครับ เราไปดูที่ทำกันเลยดีกว่าครับ เราจะเริ่มจากเอาปีกไก่แช่แข็งนะครับ อันนี้ก็ใส่ลงไป1ห่อนะครับ ทำได้ง่ายมากเลยนะครับ แล้วก็ ดีต่อสุขภาพมากขึ้นด้วยครับ เพราะว่าช่วยลดน้ำมันนั่นเอง เราจะตั้งโหมดนะครับ เป็นลมร้อนใช้ไฟ 200 องศา 25 นาทีนะครับ อันนี้ก็ง่ายๆนะครับ เป็นพื้นฐานนะครับ ใช้ 200 องศา 25 นาทีเนี่ย ใช้ได้กับหลากหลายเมนูนะครับ ทั้งนักเก็ต ทั้งเฟรนช์ฟรายนะครับ อันนี้เราก็จะมาลองดูนะครับ ถ้าเกิดสียังไม่พอใจเนี่ย สามารถเพิ่มเวลาได้นะครับ ตอนนี้ผ่านไป 14 นาทีแล้วนะครับ ตัวไก่ของเราเนี่ยก็สีเข้มขึ้น แล้วก็ ดูลักษณะข้างในเนี่ยจะมีแบบฟองผุดๆขึ้นมานะครับ เหมือนไก่กำลังทอดอยู่นะครับ นี่ก็ ลักษณะที่ออกมาเนี่ยจะมีความกักเก็บความชุ่มฉ่ำไว้ได้อย่างดีเลยนะครับ คือ จะไม่แห้งจนเกินไปนะครับ ไก่ด้านนอกเนี่ยจะกรอบแล้วก็ด้านในจะมีความฉ่ำเล็กน้อยครับ อันนี้ก็ครบ 25 นาทีแล้วนะครับ ก็ไก่ที่ได้เนี่ยจะมีความแบบสีสันสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชิมกันนะครับ นี่ ความสุกของไก่เนี่ยจะทั่วถึงอย่างดีเลยนะครับ คือทุกชิ้นเนี่ยจะสุกพอดีกัน ลักษณะไก่เนี่ยจะแบบว่าไม่ได้แห้งไปเลยนะครับ จะมีความมันๆเล็กน้อย ด้านล่างเนี่ยน้ำมันเยอะเลยนะครับ ก็คือช่วยรีดไขมันออกไปด้วย อันนี้เป็นไก่นิวออลีนนะครับ ที่ผม อบเสร็จแล้วนะครับ ใช้เวลา 25 นาทีในหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ นี่เรามาดูนะครับว่าสีสันน่ากินขนาดไหน หอมฟุ้งไปเลยนะครับ แล้วก็หน้าตาเนี่ยน่ากินมากเลยนะครับ บางคนบอกว่าถ้าเกิดไม่บอกเนี่ยไม่รู้นะครับว่าใช้หม้อทอดทำนะครับ น่ากินมาก แล้วก็น้ำมันที่ออกมาจากตัวไก่เนี่ยเยอะมากเลยนะครับ ค่อนข้างเยอะ ก็คือเราสามารถลดน้ำมันในไก่ทอดของเราเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะเลยครับ เรามาชิมกันดีกว่าครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ แล้วมีความกรอบนะครับ แล้วก็ นุ่ม อร่อยมากครับ เหมือนกับไปกินตามร้านอาหารเลย ถือว่า โอเคมากเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจในหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ ก็สามารถฝากผมซื้อได้นะครับ ก็คือ เข้าไปใต้ลิงก์ด้านล่างเลยครับ แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดของเชฟแอนนะครับ ได้ลดราคาพิเศษครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ